สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาข่าวดังเย
เมาท์ข่าวดัง เย้
้
วันนี้อยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะแบมแบมแล้วก็
ใช่ค่ะฝงฝงค่ะ
ใช่ค่ะแน่นอนว่าเจอเราสองคนก็มีเรื่องราวมาอัปเดตแน่นอน
เออ อืมเรื่องราวแซ่บๆเมามันๆมาเลยจ้า
ใช่ค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนะนี่เรื่องของเธอก่อนเลยเธอไปเจอใครมาคะวันนี้
อ่าวันก่อนเออ
เมื่อวันก่อน
เออเมื่อวันก่อนอะเออฉันเพิ่งไปเจอดาราคนนี้มาค่ะนั่นก็คือคุณอ๋อมสกาวใจ
อ่าคุณแม่อ๋อมยังไงเอ่ย
คนเนี้ยก็เออก็คือแม่อ๋อมเนี่ยเป็นคนที่ call out อ่ะเรารู้กันอยู่แล้วว่าแม่อ๋อมเป็นดาราที่
อ่ะ
call out มาโดยตลอดเออ
ใช่แม่แทบจะคอเอาทุกวัน
ใช่
บอกเลย
<laughs> ก็คือแม่ก็คือแซ่บมากอยู่แล้วในทางโซเชียลของเขาเออ
ค่ะ
และทีนี้มันมีพวกที่แบบเกรียนคีย์บอร์ดอีกแล้วเออก็คือแบบไปด่าไปด่าแม่อ๋อมของเราทั้งในโซเชียลเลยทั้ง Facebook ไอ
อืม อ่า อ่า
จี นู่นนี่นั่นเออ
คือตามไปด่าเห็นบอกว่าตามไปด่าทางครอบครัวอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่ตามไปด่า ถึงมีมีถึงขั้น direct ด้วยนะ เอาแบบทั้ง
ค่ะ
direct ทั้ง reply ทั้งอู่คอมเมนต์แล้วบางคอมเมนต์เนี่ยด่าไปถึงครอบครัวไปถึงพ่อถึงแม่เออแล้ววันนั้นน่ะ
อ่า รุนแรงนะ
สาวอ๋อมก็พูดนะแม่อ๋อมเราก็พูดว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งคำถามไปอ่ะคุณก็ตอบกลับมาสิกับคำถามนั้นอะไรเงี้ยแต่คุณกลับมาด่าพ่อแม่เราอ่ะมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า เออมันควรจะเป็นเรื่องราวที่แบบถกเถียงกันดีกว่าเนาะเออ
เออ แล้วก็คือยิ่งกว่านั้นแม่ก็บอกอีกด้วยว่าแม่ไม่รับไก่เกลี่ยไม่พูดคุยใดๆทั้งสิ้นสแคปส่งชื่อให้ทนายไปเคลียร์กันที่ศาลแล้วก็รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นไม่ต้องไหว้ด้วยแม่เน้นบอกว่าไม่ต้องมาไหว้สวยนะจ๊ะเพราะแม่ไหว้สวยอยู่แล้วเออ
อ่ะ อืม เออ
คือแม่แซ่บมากแม่บอกแม่ไม่ยอมแม่ไล่ทุกคอมเมนต์เลยนะบอกเลยไม่ปล่อยให้พลาดอ่าแล้ววันนั้นนักข่าวก็
ค่ะ เออ ค่ะ
สอบถามแม่เดียวว่าสรุปอะไรยังไง
อ่า
เออก็เดี๋ยวไปรับฟังแม่อ่อมเราเองเลยดีกว่าเออ
พี่อ๋อมขอถามเรื่องซีเรียสอย่างเรื่องคดงคดีพี่อ๋อมก็มีเหมือนอัปเดตว่า
อ๋อ
ยืนยันจะเอาเรื่องทุกรายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งใหม่อะที่มันแบบว่า
มันยังมีมาอย่างต่อเนื่องหรือว่ายังไงบ้าง
อ๋อ ต่อเนื่องเลยค่ะ อืม
ตอนนี้เป็นเป็นเป็นไปในทิศทางไงบ้างพี่
ก็คือเอาอย่างงี้ดีกว่า คืออ๋อมอะเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วกันนะคะ เรา เราไม่เกี่ยวกับอาชีพแล้วกัน เราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันก็ไม่ผิดที่เราจะออกมาพูดในเรื่องการบริหารบ้านเมืองนะคะ คือหมายความว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันติดๆขัดๆ หรือว่ามันไม่โอเค หรือว่ามันผิดพลาด หรือว่ามันมีปัญหา เราก็อยากจะออกมาพูด สำหรับประชาชนที่เขาเดือดร้อน แล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะออกมาเนี่ย อ๋อมก็ตั้งใจไว้แล้วแหละ คืออ๋อมตั้งใจไว้แล้วว่าการที่เราจะออกมา CallOut ผลเสียมีไหม ผลดีเป็นยังไง อันเนี้ยเรา เราคิดไว้แล้ว แล้วเราก็เลือกที่จะว่าเราออกมาดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เสียงของเราอ่ะอาจจะดังกว่าหลายๆคนนะคะในความรู้สึกของเราเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในที่แจ้งใช่ไหมคะเวลาเราออกมาพูดถึงปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราออกมาพูดเนี่ยมันก็จะต้องมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยออมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วยเพราะว่าเราออกมาพูดในส่วนที่จะทำให้ประเทศมันดีขึ้น เราไม่ได้บอกว่าออกมาพูดแล้วปุ๊บเนี่ยประเทศมันจะแย่ลงถ้าอย่างนั้นน่ะโอเคไม่เห็นด้วยเรารับได้แต่ว่าเราออกมาพูดอยากจะให้มันพัฒนาเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วทำไมคุณถึงบอกว่าว่าเราล่ะทำไมว่าเราไม่เป็นไรเห็นต่างไม่เป็นไรแต่ว่าพอเวลาพูดมาแล้วเนี่ยมันกระทบกับครอบครัวหรือว่ามาพูด เกี่ยวกับเรื่องลูกหรือครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใครที่พูดจาที่มันแบบว่าเข้าข่ายกันที่ว่าด่าทอในเกินไปแล้วอ่ะอ๋อมก็คิดว่าก็ต้องรวบรวมให้คุณทนายจัดการ
ที่ออกจะรับมือไหวไหมมันอาจจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วเราตั้งใจจะจัดการทุกเคสเลย
ก็จัดการทุกเคสค่ะที่รู้สึกว่ามันเกินไป ถ้าพูดในเรื่องที่เราพูดในเรื่องที่เราถามและตอบคำถามเราดิใช่ป่ะไม่ใช่เราพูดไปปุ๊บแล้วคุณมาด่าพ่อล่อแม่เราอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนี้มันเกินไปเราพูดในเรื่องการอ่ะสมมติว่าเรื่องวัคซีนคุณก็ตอบมาเรื่องวัคซีนดิไม่ใช่ว่าเราพูดไปปุ๊บอ้าวพ่อแม่มึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราพูดเรื่องไหนคุณก็ตอบเรื่องนั้นมันมันคือคำถามที่ตรงประเด็นแต่ถ้าเกิดพูดเรื่องนี้แล้วคุณไปบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็มากล่าวหาเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันมันผิดประเด็น
แสดงว่าทุกวันนี้ก็มีการ ดี เอ็ม ต้องคุยต้องแบบรับมีการคุยกันตัวต่อ ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยไหมพี่อ๋อม
อ๋อมี
สแกนสแกนมากขึ้นไหม
อ๋อ อ๋อที่เวลาเขา
ดี เอ็มเข้ามาอะไร
ดีเอ็มมาใช่ไหมคะ
เรามีเข้าไปตอบเขาเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าคนที่เห็นต่างแล้วเข้ามาอธิบายเหตุผลในเรื่องที่เรา CallOut ไปแล้วเขามาพูดในเรื่องที่เราอาจจะมองไม่เห็น เราก็ฟังนะคะยินดีรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาก็มีแต่อันไหนที่มาแบบหยาบคายอีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออก็แคปไว้แล้วก็ส่งให้ทนายไม่คุย
ยังเหลือเยอะเยอะมากไหมครับ
ก็เยอะค่ะก็เห็นคนเห็นต่างมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยแจ้งความไปแล้วมันยังจะมีคนกล้าที่จะมา
ลุกรา
ลุกลามเราอีกเหรอ
เหมือนเราเอาจริงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเอาจริงอันนั้นเอาจริงก็ดำเนินการแล้วนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ เพิ่งมาใหม่หรือเปล่า
ไม่ทันเห็นข่าว
รายใหม่ราย
เออไม่ไม่ทันเห็นข่าวหรือเปล่าก็ก็มีมาแล้วก็มีมาขอโทษมาอะไรนะแต่ก็จะบอกว่าการขอโทษเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกสุดท้ายที่คุณจะได้รับ การการขอโทษมันไม่ใช่คุณต้องคิดไตร่ตรองแล้วไง หมายความว่า เขาว่าเราครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าพี่อ๋อมว่าครั้งหนึ่งแล้วพี่อ๋อมก็จัดการเขาเลยนะไม่ใช่นะ ต้องซ้ำๆนะอ่ะคนนี้ซ้ำหมอซ้ำซ้ำซ้ำยังไม่จบใช่ไหมอ่ะอันนี้คนนี้เข้าข่าย
อย่างเคสก่อนๆเรียบร้อยหมดยังคะหรือว่ายังมีคาราคาซังอยู่บ้าง
เคสก่อนๆก็มีเรียบกำลังจะเรียบร้อยค่ะก็มีออกหมายจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เงินสดแน่นอนเขาต้องชดใช้เงินอะไร
อ๋อต้องใช้ใช้ใช้เงินทุกอย่างมีราคา คิดก่อนเวลาจะพูดว่าใครเวลาเราจะพูดเวลาพี่อ๋อมออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๋อมยังคิดก่อนเลย ว่าเฮ้ยอันนี้มันไปกระทบอะไรกับใครหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้มันแบบ มันทำให้เขาแบบเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเขียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐานอะนะคะคือมันมีหลักฐานฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากให้ไปว่าคนอื่นหรือว่าไปว่าคนอื่นๆไม่ใช่เฉพาะกรณีเรานะกรณีอื่นก็แล้วแต่เกรียนคีย์บอร์ดอะอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นเลย
พอต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้มันสุขภาพจิตเสียบ้างไหมพี่อ๋อมหรือว่าตั้งเตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะต้องเจอ
จริงๆเตรียมใจไว้แล้วสุขภาพจิตคือเราเราไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะเราเราเป็นคนสนุกสนานแต่แค่ว่าอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงสุขภาพจิตไม่ได้เสียหรอกเออเวลาคนเข้ามาด่าเราก็แค่แคปบางทีแคปอ๋อคนนี้ด่าคนนี้ด่าแล้วก็ส่งส่งส่งแค่นั้นนะคะเออ
ยืนยันเอาเรื่องทุกเคสแน่นอนถ้าเกินไป
อ๋อเอาเรื่องทุกเคสแน่นอนค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าปีหน้าถ้าเกิดว่ามันยัง มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือว่ามันยังเป็นเหมือนเดิมหรือว่ามันยังมีปัญหาอื่นๆที่มัน ที่มันแบบว่ายังแก้ไขไม่ได้ เสียงของอ๋อมอ่ะอ๋อมจะทำให้มันดังกว่าเดิมอีกนะคะอ๋อมก็ต้องเตรียมรับแล้วว่าหลายคนที่เขาบอกว่าแอนตี้หรืออะไรเขาก็คงมามาเหมือนเดิมแหละแต่ว่าก็ฟ้องทุกกรณีถ้า
ราคา
ถ้าเกินไป
ราคาที่ต้องจ่าย
ราคาที่ต้องจ่ายก็เอาไปช่วยคนอื่น
กี่หลักครับพี่อ๋อม
อ๋อก็ก็เป็นหลักล้านอยู่แล้วล่ะค่ะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
เป็นเงินสดไม่ต้องมาไหว้สวยนะคะเพราะว่าตัวเองไหว้สวยอยู่แล้ว
ไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าที่บ้านกระเช้าเยอะมาก
กระเช้าได้แต่ต้องติดเงินมาด้วย
เอาติดเงินมาด้วย
ขอบคุณ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกที่เกรียนคีย์บอร์ดที่ชอบด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างที่แม่อ๋อมบอกเลยแม่อ๋อมเป็นประชาชนแม่อ๋อมมีสิทธิ์พูดอ่ะแล้วถ้าเขาพูดแล้วถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกกันดีๆก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่บอกกันดีๆไม่จำเป็นต้องด่าเออไม่รู้ว่าโกรธอะไรเนาะ
ไม่จำเป็นต้องด่า อืม เออด่าถึงพ่อถึงแม่นี่มันเกินไปนะจริงๆ
เออ งงนะบางคนที่แบบแบบชาวเน็ตในโซเชียลที่เขาแบบแบบกระหน่ำด่าเออ
เออเป็นอะไร
คืองงว่าแบบแทบจะไม่รู้จักกันเลยไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่แต่โกรธกันมาแต่ชาติปางก่อน
เออ ใช่ กดเหมือนแบบ <laughs> เออก็
ใช่
แม่แหละเป็นอุทาหรณ์ให้พวกอย่างนี้จะได้แบบว่าก่อนจะคอมเมนต์อะไรไต่ตองนิดนึงค่ะถึงเป็นเฟซอวตารหรือเป็นแอคอวตารใดๆตามได้นะจ๊ะแถวนี้เออ
เออ ใช่อย่างที่บอกอย่างประเด็นที่แม่พูดอะควรจะแบบเออฟังแล้วมาถกเถียงเออหาเหตุผล
เอออะแม่พูดอยู่นะอย่างเมื่อกี้ที่ฟังมาแม่บอกว่าคือถ้าพูดด้วยเหตุผลแม่ก็พร้อมที่จะรับฟังเออ
เออ ใช่ เออให้มันเป็นเรื่องที่ถกเถียงสามารถคุยกันได้ไม่ไม่ใช่แบบ
เออพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่า
ไม่ใช่อ่านแล้วแบบโมโหมากอุ้ยโกรธอะไรอ่ะ
เออ เออเออ แล้วของเธอล่ะ
ของฉันใช่ไหมเออวันนี้ฉันมีเรื่องราวน่ารักน่ารักของ
ของใคร
พี่อั้มพัชราภากับพี่เอศุภชัยเออเรียกว่าเป็นแบบเป็นคู่ซีเลยเป็นคู่พี่น้องที่แบบพอพี่เอก็อย่างที่หลายๆคนรู้ใช่ไหมคะว่าพี่เอกับพี่อั้มเนี่ยคือสนิทกันมานานมากคือพี่เอเป็นผู้จัดการของพี่อั้ม
อ๋อยังไง อืม เออ ใช่ก็ถ้าถ้าพูดกันแบบ
ตั้งแต่แบบอืม
ภาษากระเทยอ่ะก็พูดได้ว่าเป็นแม่ลูกผูกจิตได้เลยเออ
ใช่แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยในวันเกิดของพี่อั้มเนี่ยคือหลายคนเนี่ยเขาไม่เห็นพี่เอเออพี่เอไปไหนอะไรเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยทะเลาะกันหรือเปล่าเออ
อ่ะ เออ อ่าชาวเน็ตเนาะ
แต่ไม่รอช้าพี่เอเขาก็ได้เข้ามาโพสใน ไอ จี ของตัวเองเออบอกว่าก็คือแบบก็คือไม่ได้ไปนั่นแหละรวมๆพี่เอบอกว่าก็คือไม่ว่างแหละคือเขาก็น่าติดจิตธุระ
เออ อ่า เออเออเออ
ก็เออก็เลยไม่ได้ไปแต่พี่เอก็คือยังส่งของขวัญให้พี่อั้มบอกเลยน่ารักมากแถมพี่เอเนี่ยยังแบบมีแคปชั่นบอกว่าเออพร้อมให้พี่อั้มเนี่ยเปย์ตลอดปล้นเงินได้หมดเลยเออ
อ่า เออ เออ
แล้วพี่
เออ
อั้มเนี่ยก็ยังมาคอมเมนต์แซวๆน่ารักบอกเลยว่าคู่นี้น่ารักมาก แล้วล่าสุดก็คือที่ผ่านมาแบบไม่กี่วันนี้เองก็เป็นวันเกิดของพี่เอศุภช
อืม อ่ะ พี่เอเออัเออ
ยเอองานนี้ก็คือไม่พลาดเลยพี่อั้มก็คือไปแน่นอน
อ่ะ
แล้วที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วแบบ
ทำไม
ก็คือของขวัญที่พี่อั้มให้พี่เอ
ของขวัญคืออะไร บอกได้ไหมคืออะไร
เธอมันแบบ
มันคืออะไรล่ะเธอ
ฉันเห็นแล้วฉันอยากได้
บอกสักทีมันคืออะไร
<laughs> ของขวัญก็คือพี่อั้มควักเงินหนึ่งแสนบาทเป็นปึกปึกให้พี่เอเลยจ้า
โอ๊ ย ฉันก็อยากได้
นั่นแหละก็คือพี่เอแบบโพสต์คลิปใช่ไหมตอนแบบที่พี่อั้มเนี่ยมอบของขวัญให้ก็คือแบบเป็นเงินแสนปึกใหญ่ๆเลย
เออ อืม
แถมพี่เอเนี่ยก็คือแบบดีใจน้ำตาคลอแบบร้องกรี๊ดเลย
ฉันก็อยากร้องกรี๊ดเหมือนกันนะ
ใช่แบบพี่เอบอกว่าเขียนแคปชั่นบอกว่าปลื้มใจ
อ๋อ
ดีใจเออของขวัญน้องอั้มแบบให้เงินหนึ่งแสนบาทแล้วบอกว่ารักน้องอั้มมาก
เออเป็นของขวัญที่หนักอยู่นะเอาจริงๆหนัก่มากเลยแหละถ้าลองถืออู้อยากได้ของขวัญหนักๆนี้บ้างจ้า
ใช เออ ใช่อะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
เอ อ
พี่อ้ำสวัสดีค่ะ
ดู
เป็นไงคะน้ำตาไหลเลยไหมคะพี่เอ
สิ ไหลอีกแล้วอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะไถเธอต่อ
<laughs> เลยเอามาให้ถ่ายไงเลยเอามาให้ก่อนเนี่ยน้องอ้ำขาเชิญทางนี้เลยค่ะน้องอ้ำขา บอกเลยน้องอ้ำ
พี่คะนั่งรอแถวนี้เลยนะคะ
พี่แพทนั่งในห้องให้นั่งค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูพาพี่ไปนั่ง
เอ๊ะตรงนั้นไหมครับ
พี่ผมขึ้นไม้ผสมเกสรไม่ถูกพี่ก็ดูเวลาว่าเอ๊ะ ว่าแบบว่า
ไม่เป็นไรเลย พี่เอไม่ได้มาจุดตู้ให้นะครับอันนี้พี่เอจุดตู้ค่ะค่ะพี่เอค่ะพี่เอจุดตู้ค่ะ จริงหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะพี่เอ
สี่บวกได้สี่คนเอง อ่าประมาณแปด ยี่สิบคน อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งไป เราคนกินหมูน้อยแล้วมีคนทานมี มี ถ้าแต่หมูอร่อยกว่าป่ะไม่เป็นไรแค่เขามาเผื่อไม่หมูอร่อยเราไม่รู้เราไม่ได้กินเนื้อ ไม่เป็นไรได้จ้ะ
เจอกันนะคะน้องอ้ำ
พี่อ้ำสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องอ้ำรักนะรัก หอมจริงไหม
สวยมากเลยค่ะพี่เอ
หอมจริงแล้วเห็นไหม
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะน้องอ้ำ
ใจขนมยา
โอ้ย my god โอ้ยอะ ดูสิ
เป็นไงคะน้ำตาไหลเลยไหมคะพี่เอ
ไหลอีกแล้วอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะไขเธอต่อ
<laughs> เลยเอามาให้ขายไงเลยเอามาให้ก่อนเนี่ยน้องอ้ำขาเชิญทางนี้เลยค่ะน้องอ้ำขา Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ขอบคุณมากมากนะคะน้องณเดชน์ขอบคุณน้องอ้ำนะคะน้องปานิชน้องลาวาและพี่อาด้วยนะคะขอบคุณมากมากพี่เอก็ไม่รู้จะให้อะไรทดแทนนอกจากแบบว่าจริงเหรอพี่อ้ำจะดีเหรอครับพี่อ้ำขาอย่างเงี้ยค่ะ น้องอ้ำขาวันนี้พี่อ้ำเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิด
นี่ของขวัญวันเกิดฉันแล้วเธอแจกกันจะหมดแล้วเนี่ย
ของขวัญวันเกิดฉันแจกจะหมดแล้วเนี่ยฉันเป็นคนอ่ะเธอ อ่ะ
ทำไมแค่น้อยอ่ะ
ให้ผู้ชายเยอะกว่าน้องอ้ำนะทำบุญกับชะนีไปเยอะแล้วปีนี้ให้แตงโมไปก็เยอะเลยอย่างเนี้ย
เจมเจมไม่มาค่ะ เจมไม่มา
เจมมาไม่มาครับ
เจมไม่มามาทางนี้เลยค่ะ
เจมมาไม่มาเดี๋ยวอ้ำเป็นพี่สาวเจมมาแท้ๆเลยเดี๋ยวพี่ไปให้เอง
พี่สาวแท้ๆเหรอ
โอ้หน้าเหมือนกันอย่างกับโค
เออแท้เออหน้าเหมือนเออว่ะเออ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 
โอ้ว่ะเฮ้ย เออเหรอ
แล้วพี่อาเขาไม่ใช่เป็นผู้จัดการเจมมาเหรอ
พี่อ่าวไม่ใช่ ไม่รู้จัก
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ขอบคุณค่ะ
ยัดใจเลยนะยัดใจเลยนะ
พี่แดงเก็บเร็วมาก
เศรษฐีนะเนี่ยให้เป็นเศรษฐีเราจะได้เป็นเศรษฐีเหมือนเศรษฐีทั้งคู่เลยเนี่ยกับมาดิสนะลาวานะพี่อานะ
พี่อ้ำนับเลยเหรอครับ
ยำนับ
เลยเนี่ย นางอะเอาไหมพี่เอเมื่อกี้
ขาดอีกสองพันสองหมื่นมาแล้ว ส่งให้เจ้าค่ะเจ้าไม่ได้
เออ จงจะได้ คิดกันไม่ได้เงิน คิดทองไม่ได้ทอง ขอให้น้องอ้ำพี่ได้
พี่ณเดชน์
ขอบคุณค่ะ ขอหอม
จุ๊บหน่อย
เออ พี่เดชพี่ขอโทษไม่โดนเยอะพี่นี่
คนเดียวได้ได้ครับพี่
พี่โดน
ตั้งใจใช่ไหม
คือแบบนี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่ณเดชน์อะจะหอมแต่พี่เอจะหอมพี่ณเดชน์แล้วแบบเออ
ว่าปากอะไรชน
ไม่ได้ชนไม่ได้ชน
ฉันเห็นเลยนะเมื่อกี้
ไม่ได้ชนน้องอ้ำ
กระโถนไหมกระโถนไหมกระโถนไหม
ไปล้างหน้าแล้วหนีนะ
ไม่ได้
ไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ณเดชน์เออพี่อ้ำนี่แกล้งพี่เอสารพัดแกล้งเลยค่ะ
เอาหอมพี่เอหน่อย
เอาหอมพี่เอหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะ
หอมอ่ะ
กันใจก็ได้ลูกกัน ใจกันใจ
ขอบคุณค่ะนี่ลูกลูกลูกจริงๆลูกจริงๆลูกแม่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 นี่แม่เขาจริงๆอย่าอ้วกอย่าเบะปากพี่ณเดชน์อย่าไปบ้วนปาก
อย่าเบะปากอย่าเบะปาก อย่า ยิ้มไว้แสดง
โอนพอไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะปีนึงอย่างน้อยเจอกันสักครั้งหนึ่งนะพี่อ้ำไม่ยอมให้พี่เอเจอเลยกลัวอย่างเนี้ยค่ะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่บ้าน น้องอ้ำขาจริงเชฟขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาเชิญเลยลูกเข้ามาเลยอ่ะ
คือแบบโอ๊ยอิจฉาพี่เอเนาะเออเรียกว่าคือแบบทั้งคู่นี่คือสายเปย์เหมือนกันนะ
อืม จริงก็ต่างคนต่างเปย์อะ
พี่อ้ำ ใช่พี่เอก็คืออืมหนักเหมือนกันนะเวลาให้พี่อ้ำเออ่พี่อ้ำก็ปล้นพี่เอหนักเหมือนกันเด้
ใช เออ ก็อย่างที่บอกว่าแม่ลูกผูกจ
อ ใชี
ตเออ่คู่นี้
เออก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของทั้งคู่ละกันเนาะ
อืมก็เป็นเรื่องราวน่ารักของคนในวงการน่ะแหละเออ
ใช่ค่ะอ่ะเรียบร้อยแล้ววันนี้
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสองประเด็นที่เราหยิบยกมาเมาให้ฟังกันวันนี้สำหรับวันนี้นะคะรายการเม้าท์ข่าวดังต้องจบลงไปก่อนพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ผ่านช่องทางมาดามเม้าท์แล้วก็มาดาม Channel ใน YouTube ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็อีกไม่กี่วันก็หมดปีหกสี่แล้วนะคะ
จะสิ้นปีแล้วเอ อก็คือจะสิ้นปีแล้วนั่นแหละก็ยังไงก็ทางมาดามเม้าท์นะคะก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมนะคะมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปังๆนะคะสาธุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อะไรที่ไม่ดีนี่ก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่าเออ
ค่ะเออแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันดีกว่าค่ะ
ใช่
สำหรับวันศุกร์ที่จะถึงนี้หรือคือวันสิ้นปีเนี่ยรายการของเราอาจจะมีเทปพิเศษหรืออะไรหรือเปล่ามาเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับคุณผู้ชมหรือเปล่าอะไรยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ เออมีเทปพิเศษ